ขายเครื่องกีฬาจักรยานก็มีครับพี่น้อง โอ้ 4,900 นี่พี่น้อง นี่พุ้นนะ 4,900 พี่น้องเอ้ย ก็ส่ำ 5,000 แล้วเนาะ 5,000 คูณ 3 ก็สิ 15,000 แล้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ 4,900 พี่น้องเอ้ย โอ้ 4,900 สีส้ม 4,900 โอ้ย วัยรุ่นไปยังไงพี่น้อง มีหลายราคาเด้พี่น้องเอ้ย มันมีแต่ 4,900 เด้ ตัวนี้ 2,100 พี่น้อง 2,100 ของเด็กน้อยนี่ โอ้ย เบิ่งของผู้ใหญ่เบิ่งดูนี่ อันนี้ไฟฟ้าเด้นี่พี่น้อง จักรยานไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ โอ้ย 19,000 พี่น้องเอ้ย พู้น 19,000 คันนี้พี่น้อง บ้านเฮาก็สิส่ำ 20,000 แล้วเนาะ คูณ 3 ก็สิเป็น 20,000 ก็สิ โอ้ย ก็สิ 60,000 แล้วพี่น้องนี่ 60,000 บาทแล้วพี่น้อง จักรยานเมืองสวีเดน อันนี้ 19,000 พี่น้องเบิ่ง อันนี้ไฟฟ้าเด้ครับ ปั่นก็ได้ ไฟฟ้าก็ดีครับ คันละ 19,000 คันคูณบ้านเราก็ 60,000 บาทครับพี่น้อง โอ้ย เอาโลดพี่น้องเอ้ย อันนี้ 25,000 พี่น้อง เบิ่งคันนี้ 25,000 ครับ โอ้ย ซื้อรถเก๋งขี่บ่ดีกว่าบ่นี่เนาะ 30,000 ก็มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ พู้น นี่ 30,000 กว่าครับพี่น้อง โอ้ย จักรยานอิหยังกระดอกกระเดี้ย จักรยานคันละ 30,000 ครับ บ้านเฮาก็สิ คูณ 3 เข้าไปก็สิ 90,000 แล้วครับพี่น้อง 90,000 บาทแล้วครับ จักรยาน 31,000 พี่น้องเอ้ย บ่กล้าซื้อดอกผมนี่ ย่างเอาดีกว่า <laughs> 31,000 ครับคันนี้ จักรยาน 31,000 ครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลด โอ้ย จักรยานหยังคันละ 20,000 30,000 พี่น้องเอ้ย กระดอกกระเดี้ยเบิ่งเด้อ ชนโฉมครับเบิ่ง 30,000 นี่ก็บ้านเฮาก็สิ 90,000 บาทแล้วครับ อันนี้จักรยานซื่อๆ บ่ อันนี้มอเตอร์พี่น้องนี่ จักรยานสวีเดนครับ ไม่ต้องห่วงครับผม 2,400 2,400 โอ้ย พี่น้อง 2,400 ตัวนี้ก็ 3,400 พี่น้อง ตั้งแต่ 3,900 แล้ว 3,400 พี่น้องเอ้ย โอ้ย 3,400 พี่น้อง อันนี้แบบบ้านเฮาก็สิเพชรสันสิเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นนี้ 3,400 พี่น้องเอ้ย อันนี้ 3,900 แล้วครับนี่ อันนี้ 4,900 พี่น้องนี่ รุ่นนี้ 4,900 ครับผม โอ้ 3,900 พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สุดยอดและยอดสุดครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ 3,400ครับพี่น้อง โอ้ มีซ่อมพร้อมเด้พี่น้องนี่ เขาเจ้าแบบว่าขายพร้อมซ่อมพร้อมครับนี่ หม่องซ่อมก็มีครับผม นี่เสือหมอบก็มีตัวนี้ 8,000 กว่าพี่น้อง เสือหมอบหรือเอียงหมอบเนาะนี่ นี่แหละพี่น้อง โอ้ นี่แนวเข็นรถแล้วก็ให้ลูกนั่งนี่แล้วก็เข็นไปพร้อม ใส่จักรยานมาจักนี่เนาะ เข็นแล้วก็แล่นพร้อมพี่น้องนี่ บ่ต้องปั่น นี่ครับผม อันนี้เป็นหม่องซ่อมเพิ่นครับผมนี่ เสื้อสะท้อนแสงพร้อมพี่น้องเอ้ย ฮอดถุงมือถุงหยัง เสื้อปั่นจักรยานตัวใดบุนี่ เบิ่งพี่น้อง 800 กว่าคนครับ โอ้ ชุดจักรยานชุดหนึ่งต้องเสื้อ ต้องกางเกงอีก กางเกง 700 เอาพี่น้อง จักเสื้อจักกางเกงก็สิ 5-6,000 พุ้นแหละเนาะ ตัวละพันก็มีเด้อกางเกงพี่น้อง พุ้นน่ะ มีฮอดถุงมือพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ปั่นจักรยานที่นี่แบบต้องครบเซตนะพี่น้อง <laughs> ต้องเต็มสูบ พุ้น เสื้อใส่หยัง ใส่ปั่นจักรยานบ่จักนี่กางเกงนี่ นี่ ซุมนี่ใส่ปั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย จักรยานเมืองสวีเดน แพงหรือถูก รถนั่งหลายปานใดเนาะนี่ 4,200 พี่น้อง นี่ครับผม 4,200 เอาลูกใส่นี่แล้วเข็นแล่นนำลูกนี่ อันนี้ 13,000 ครับนี่ โอ้ เนาะ มีแต่แนวแพงๆ พี่น้องเอ้ย ใครอยู่ลูกผมใหญ่เบิดแล้ว บ่ได้ซื้อนี่หรอกพี่น้องเอ้ย มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมเหมือนเก่าคือเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งแนวสวยๆ งามๆ ครับผม สวัสดีครับและสวัสดีครับผม